เอ้ย ฉันต้องการเงิน เงินอยู่ไหนแก
ใจเย็นๆก่อนค่ะใจเย็นๆใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะน่าสนใจ
อะไรแกแกเป็นใครเนี่ยอย่าเข้ามานะ เข้ามาเข้ามา
ใจเย็นๆก่อนค่ะใจเย็นๆก่อนค่ะใจเย็นๆก่อนค่ะ
ตายอย่างเดียวเลย ฉันต้องการเงินไงแม่แม่ฉันอยู่ไหนจะต้องเงินจากแม่เนี่ย
มาจากไหนคะ แม่กำลังมาค่ะใจเย็นๆขอให้ใจเย็นๆก่อนนะคะ
แม่ ไหน ไหน
ค่ะค่ะชื่ออะไรคะน้องชื่ออะไร
ไหนล่ะ ไหน
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่จะมาแล้วนะ
คะ น้องน้องบอกชื่อก่อนค่ะบอกชื่อก่อน
ไหน
คะเดี๋ยวคุณแม่ก็มาค่ะ
ค่ะ
ไหนล่ะแม่ฉัน
บอกบอก บอกชื่อก่อนค่ะแม่กำลังมาค่ะ
ฉันต้องการแม่ไง ฉันบอกว่าต้องการแม่
ค่ะใจเย็นๆก่อนค่ะน้องชื่ออะไรคะ
พูดไม่รู้เรื่องละ
น้องชื่ออะไรคะเดี๋ยวฟังพี่ก่อนนะชื่ออะไรคะ
แม่
ค่ะ
แม่อยู่ไหน
คุณคุณแม่ชื่ออะไรคะคุณแม่ชื่ออะไร
ฉันไม่บอก ฉันต้องการแม่ไงเงินด้วยฉันจะซื้อมอเตอร์ไซค์
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ โอ้โหจะเอาเงินไปทำอะไรนะเอาเงินไปทำอะไร
ยัง มันจะซื้อมอเตอร์ไซค์ไง
โอ้ยเอามอเตอร์ไซค์เหรอคะ
แกบอกว่าอย่าเข้ามาไง ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเนี่ย โอ้โห
ใจเย็นๆก่อนนะคะน้องกินข้าวมาหรือยังคะ
กินมาแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ
แม่
อ๋อนั่นค่ะแม่แม่มาแล้วแม่มาแล้วค่ะใจเย็นๆค่ะน้องใจเย็นๆค่ะค่ะค่ะ
แม่ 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 แม่ผมต้องการเงิน เหรอ
โอ้ยน้องน้องโทรโทรโทรศัพท์เรียกรถโรงพยาบาลมา
ใช่ ไปซื้อมอเตอร์ไซค์
แจ้งตำรวจแจ้งโรงพยาบาล
เอ่อมอไซค์ก็คือมีอยู่แล้วลูก
จะเอาอีกอ่ะ
คือสิเอาอีกเงินก็แฮ่งบ่มี
ค่ะตำรวจเหรอคะ
อย่าอย่า
อยู่
ค่ะตอนนี้นะคะมีคนอาละวาดค่ะ
อย่า
ขอเชิญมาที่
จะ
สิเอา
บริษัทนะคะอยู่ที่สำนักงานที่ดินค่ะ
ช่วยแม่ฉันเหรอ ไหนแล้วแม่อะ แม่อยู่ไหน
อันก็แม่จำแม่บ่ได้ติลูกแม่ได้นี่
บ่ได้หรอก
แม่
ไม่ใช่แม่ฉัน
แม่เจ้าอีหลี เจ้าคือจำแม่เจ้าบ่ได้
เข้ามา
ทานน้ำทานข้าวทานน้ำหรือยังคะ
กินหมดแล้วเรียบร้อยต้องการเงินอย่างเดียวเลยตอนนี้
โอ้ กำเดี๋ยวมีคนเอาเงินมาให้จะเอาไปซื้อมอไซค์ยี่ห้ออะไร
เดี๋ยว
ยี่ห้ออะไรคะบอกยี่ห้อพี่หน่อยเร็ว
จะเอาทำไม จะไปทำไม เฮ้ย
ใจเย็นๆค่ะใจเย็น
เฮ้ยพวกนี้เป็นใครเนี่ย
ก็ในในลักษณะของเหตุการณ์เมื่อสักครู่นะคะของกลุ่มหนึ่งนะคะก็ เอ่อ เขาไม่มีอาวุธนะคะแต่ว่าเขาเหมือนกับเขาสติแตกนะคะ เอ่อเนื่องจากที่เขาป่วยไม่ได้รับยารวมทั้งผนวกกับมีสารเสพติดด้วยนะคะแต่ว่าเขาคลุ้มคลั่ง สิ่งแรกก็คือเราจะทำยังไงพูดจาให้เขาเหมือนกับว่าเขาสงบลงให้เขาฟังตอนนั้นก็คือเขาไม่ฟังอะไรทั้งนั้นแม้ว่าเราจะพูดอะไรหรือถามอะไรเขาก็ไม่ไม่ไม่ฟังทั้งนั้นนะคะค่ะก็คือจะพยายามให้เขาสงบแล้วก็สนใจที่เรามากที่สุดนะคะมากที่สุดเพราะว่าเขาจะสนใจรอบข้างแล้วก็แล้วก็คิดอยากจะเจอญาติเจอแม่นะคะก็คือถ้าเหตุการณ์จริงๆเขาน่าจะไม่ฟังคนเจรจาสักเท่าไหร่จะทำยังไงให้เขาสงบลงให้เขาฟังเราให้ได้ค่ะ
ค่ะถ้าเกิดว่าขออนุญาตถามต่อนะคะอาจารย์ถ้าเกิดว่าเขาไม่สงบจะต้องมีวิธีการดำเนินการอย่างไรบ้างในความคิดเห็นของท่านอาจารย์ค่ะ
ก็คือถ้าถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะเหตุการณ์ไม่ไม่นานสักเท่าไหร่ค่ะถ้าถ้าลักษณะนี้อย่างเคสนี้ก็คือรวบตัวได้เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคนแสดง